เมื่อวันพฤหัสบดีที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม เวลาประมาณ เก้านาฬิกา วงการภาพยนตร์ได้สูญเสียนักแสดงชาย ผู้ที่ถือได้ว่ามีอิทธิพลมากที่สุดคนหนึ่งของไทย มิตรชัยบัญชา พระเอกตลอดกาล ขณะที่กำลังถ่ายทำหนังเรื่อง อินทรีทอง เหตุเกิดที่หาดดงตาล พัทยาใต้ จังหวัดชลบุรี พระเอกในตำนานได้จากไป ด้วยอุบัติเหตุตกจากเฮลิคอปเตอร์ ด้วยวัยเพียง สามสิบหก ปี ศพตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดแคนางเลิ้ง แขวงวัดสมนัส เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร ท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของแฟนๆทั่วประเทศ และนอกประเทศ เมื่อได้ทราบข่าวนี้ มีผู้คนหลั่งไหลไปร่วมไว้อาลัยกว่า สามแสน คน จนกระทั่งหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชกล่าวว่าเป็นงานศพของสามัญชนที่มีคนไปร่วมงานมากที่สุดในประวัติศาสตร์ มิตรชัยบัญชาเป็นดารานักแสดงที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตมากมายเหลือเกิน เป็นยิ่งกว่านิยายเสียอีก นับตั้งแต่เกิดจนกระทั่งจากไป เมื่อแรกเกิดมาไม่ทันเท่าไหร่ พ่อซึ่งเป็นตำรวจชั้นประทวน ได้ทิ้งเขากับแม่ไป แม่ต้องเอาไปฝากไว้กับเณรที่วัดท่ากระเทียม ผู้มีศักดิ์เป็นอาช่วยเลี้ยงดู เพื่อตนจะได้ไปหางานทำ นี่คือที่มาของชื่อ เด็กชายบุญทิ้ง ระวีแสง หรือจะเป็นเรื่องที่เขาโตขึ้นมาหน่อย แล้วเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครพร้อมแม่ และไปชกมวยสมัครเล่นระหว่างเรียน เพื่อแบ่งเบาภาระครอบครัว และเรื่องที่เขาเป็นคนหนึ่งที่เปลี่ยนชื่อบ่อยที่สุดถึงสี่ครั้งด้วยกัน จากเด็กชายบุญทิ้งระวีแสง เปลี่ยนเป็นสุพิษนินสีทอง นินสีทองเป็นนามสกุลของน้าเขย เปลี่ยนครั้งที่สองเป็นสุพิษพุ่มเหม พุ่มเหมเป็นนามสกุลของนายเฉลิม ผู้เป็นพ่อเลี้ยงของเขา เปลี่ยนครั้งที่สามเป็นพิเชษพุ่มเหม ซึ่งตอนนี้เป็นทหารอากาศแล้ว ติดยศจ่าอากาศโทพิเชษพุ่มเหม และครั้งที่สี่เปลี่ยนเป็นมิตรชัยบัญชา อย่างเรื่องชื่อมิตรชัยบัญชานี่ก็เช่นกัน เหมือนทุกอย่างทุกย่างก้าวในชีวิต เต็มไปด้วยสตอรี่ เต็มไปด้วยเรื่องราวและเรื่องเล่า พอจ่าเชษฐ์เข้าสู่วงการภาพยนตร์ เขาได้ใช้ชื่อในวงการแสดงว่า มิตรชัยบัญชา มิตรมาจากคำตอบที่เขาตอบคำถามของประทีปโกมลพิษผู้กำกับการแสดงหนังเรื่องชาติเสือ ปี สองพันห้าร้อยเอ็ด ซึ่งเป็นภาคต่อของหนังเรื่องไพรกว้าง ที่เกชาเปลี่ยนวิถี แสดงเป็นพระเอกไว้ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หนังเรื่องชาติเสือปี สองพันห้าร้อยเอ็ด เป็นหนังเรื่องแรกของมิตรชัยบัญชา ประทีปถามเขาว่า ในชีวิตสิ่งใดสำคัญที่สุด มิตรตอบว่าเพื่อน ประทีปบอกว่าเพื่อนคือมิตร เมื่อรักเพื่อนก็เก็บเพื่อนไว้กับตัว งั้นดีให้ใช้ชื่อใหม่ว่า มิตรก็แล้วกัน ส่วนนามสกุลชัยบัญชาได้มาจากสิ่งที่มิตรตอบคำถามที่ถามว่า ในชีวิตเกิดมาภูมิใจสิ่งใดมากที่สุด มิตรภูมิใจที่ได้อัญเชิญธงชัยเฉลิมพลในพิธีสวนสนามวันปิยมหาราชซึ่งถือเป็นเกียรติยศสูงสุดและเขาได้ทำหน้าที่นี้ทุกปีตลอดการเป็นทหารของเขากว่ามิตรจะได้เข้าวงการภาพยนตร์นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายแค่ส่งรูปถ่ายไปให้ผู้สร้างผู้กำกับดูแล้วได้เป็นทันทีกลับตรงกันข้ามผู้สร้างผู้กำกับเกือบร้อยทั้งร้อยปฏิเสธเขาติรูปลักษณ์และรูปร่างของเขาไปต่างๆนานาบอกว่าจมูกไม่ได้รูปบ้างละโหนกแก้มไม่น่ามองบ้างละโดยเฉพาะความสูงที่สูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรซึ่งเป็นเรื่องที่หานางเอกมาเล่นประกบด้วยลำบากแน่ๆและที่สำคัญจ่าเชษฐ์ก็ไม่รับเล่นบทอื่นด้วยนอกจากเป็นพระเอกเท่านั้น และเรื่องที่ทาง หกสิบเก้า Stories ของเราจะขอยกมาเล่าสู่กันฟังเพื่อความบันเทิงและอาจแฝงฝังบางแง่คิดไว้ด้วยก็ขอให้งดงามไปตามวิจารณญาณอันพึงชอบของผู้ชมผู้ฟังท่านที่เคารพเถิดเรื่องมีอยู่ว่าก่อนที่มิตรชัยบัญชาจะโด่งดังเคยมีผู้พามิตรไปให้สุพรรณพราหมณ์พันธุ์ดูตัวสุพรรณพราหมณ์พันธุ์คือใครสุพรรณพราหมณ์พันธุ์คือผู้สร้างผู้กำกับหนังชื่อดังที่มีหนังดังมากมายเป็นเจ้าของบริษัทสร้างหนังที่ชื่อว่าภาพยนตร์สหนาวีไทยเริ่มต้นด้วยการหยิบบทประพันธ์เรื่องเล็บครุฑของพนมเทียนมาสร้างเป็นหนังในปี สองพันห้าร้อย หนัง สิบหก มม.ภาคสดที่ลือชัยนฤนาถและอมราอัศวนนท์นำแสดงฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อย ที่โรงหนังศาลาเฉลิมกรุงและเฉลิมศรีผลปรากฏว่าหนังเล็บครุฑได้สร้างชื่อเสียงให้กับสุพรรณพราหมณ์พันธุ์เป็นอย่างมากและลือชัยนฤนาถพระเอกใหม่ของเรื่องยังได้รับรางวัลตุ๊กตาทองดารานำฝ่ายชายยอดเยี่ยมคนแรกของประเทศไทยจากหนังเรื่องนี้ด้วยเช่นกันชื่อของสุพรรณพราหมณ์พันธุ์จึงติดอยู่ในใจคอหนังบู๊ตั้งแต่นั้นมาเมื่อเปลี่ยนมาสร้างหนังชีวิตรักเศร้าสะเทือนใจเพื่อต้อนรับนางเอกใหม่ของวงการพิสมัยวิไลศักดิ์นาฏศิลป์สาวกำพร้าในเรื่องการะเกดก็เป็นหนังทำเงินกว่าล้านบาทอีกเรื่องหนึ่งพิสมัยวิไลศักดิ์จึงได้ชื่อว่าเป็นนางเอกเงินล้านคนแรกของไทยสุพรรณพราหมณ์พันธุ์จึงไม่ได้จำกัดอยู่แต่หนังบู๊อีกต่อไปส่วนพิสมัยวิไลศักดิ์ก็เป็นนางเอกผูกขาดทั้งในจอและนอกจอให้สุพรรณพราหมณ์พันธุ์ตลอดมาใช่แล้วครับสุพรรณพราหมณ์พันธุ์คืออดีตสามีของพิสมัยวิไลศักดิ์นั่นเองห้วงยามที่สุพรรณกำลังดังและมิตรชัยบัญชายังโนเนมเมื่อมีคนพามิตรไปให้สุพรรณพราหมณ์พันธุ์ดูตัวผู้สร้างผู้กำกับชื่อดังผู้ปั้นพิสมัยวิไลศักดิ์กับลือชัยนฤนาถคนนี้นอกจากจะปฏิเสธมิตรชัยบัญชาแล้วสุพรรณพราหมณ์พันธุ์ยังสบประมาทและวิพากษ์วิจารณ์รูปลักษณ์ของมิตรหลายอย่างชนิดว่าพูดแบบตรงๆขวานผ่าซากบอกว่าความสูงของมิตรมันสูงโย่งเกินไปขณะที่เส้นผมของมิตรก็หยิกจนเกือบจะม้วนเป็นเกลียวแค่เดินเข้าบ้านมายังเดินเก้ๆกังๆดูไม่สง่าผ่าเผยเอาเสียเลยเมื่อถูกวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งหน้าขนาดนี้ มิตรชัยบัญชาถึงกับโกรธจัดไม่พอใจเป็นอย่างมากแน่นอนเป็นที่ทราบกันดีว่ามิตรชัยบัญชาเป็นคนที่มีนิสัยสุภาพอ่อนน้อมอารมณ์ดีเป็นมิตรสมชื่อก็จริงแต่หากทำให้โกรธเขาก็จะโกรธแบบชนิดว่าโมโหร้ายอย่างน่ากลัวเมื่อถูกสุพรรณวิจารณ์รูปลักษณ์แรงขนาดนั้นมิตรก็ถึงกับขนาดจุดธูปสาบานว่าวันหนึ่งถ้าตัวเองโด่งดังจะไม่ยอมรับเล่นหนังให้สุพรรณพราหมณ์พันธุ์เป็นเด็ดขาดถ้าผิดคำสาบานนี้ขอให้มีอันเป็นไปมิตรชัยบัญชาเข้าวงการปี สองพันห้าร้อยเอ็ด และกลายเป็นพระเอกอันดับหนึ่งของหนังไทยแต่เมื่อ สิบสอง ปีผ่านไปหลังจากที่เขาจุดธูปสาบานเด็ดขาดมิตรชัยบัญชากลับรับงานแสดงหนังที่สุพรรณพราหมณ์พันธุ์สร้างและกำกับครั้งแรกในเรื่องนางฟ้าชาตรีท่ามกลางความประหลาดใจของเพื่อนสนิทที่รู้จักมิตรดีเพราะมิตรไม่เคยรับงานแสดงหนังของสุพรรณเลยตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมาพระเอกขาประจำของสุพรรณก็คือสมบัติเมธานีมิตรชัยบัญชาถ่ายเปิดกล้องให้นางฟ้าชาตรีไปเพียงฉากเดียวก็มาเสียชีวิตในวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม ทำให้หลายคนเชื่อว่าหนังเรื่องนี้เป็นอาถรรพ์สำหรับมิตรที่ทำให้มิตรต้องเสียชีวิตลงอย่างกระทันหันตามแรงสาบานที่เขาเคยจุดธูปสาบานไว้นี่คือการผิดคำสาบานใช่หรือไม่ ที่จริงมิตรชัยบัญชาเล่นหนังของสุพรรณพราหมณ์พันธุ์ก่อนหน้าเรื่องนางฟ้าชาตรีอยู่เรื่องหนึ่งคือเรื่องครุฑเพชรปี สองพันห้าร้อยแปด แต่เป็นเรื่องที่ครูเนรมิตหรืออำนวยกัสนิมิเป็นผู้กำกับการแสดงและเป็นหนังร่วมสร้างระหว่างจรีอมาตยกุลกับสุพรรณพราหมณ์พันธุ์จึงเรียกไม่ได้ว่าเป็นหนังของสุพรรณพราหมณ์พันธุ์แต่เพียงผู้เดียวเป็นแต่การร่วมสร้างเท่านั้นแต่เรื่องนางฟ้าชาตรีที่เริ่มถ่ายทำตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ก่อนมิตรชัยบัญชามาเสียชีวิตได้ชายาสุริยันแสดงแทนและมีคิวเข้าฉายปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เรื่องนี้มีผู้อำนวยการสร้างและผู้กำกับการแสดงเป็นสุพรรณพราหมณ์พันธุ์แบบเต็มๆหลังจากมิตรชัยบัญชาเสียชีวิตหนังส่วนใหญ่ที่มิตรรับไว้ถูกส่งต่อให้ชายาสุริยันแสดงแทนรวมทั้งเรื่องนางฟ้าชาตรีหนังอาถรรพ์เรื่องนี้ด้วยนางฟ้าชาตรีเข้าฉายปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ชายาสุริยันกับพิสมัยวิไลศักดิ์นำแสดงหนังที่ชายาแสดงแทนมิตรหนังเรื่องแรกของสุพรรณพราหมณ์พันธุ์ที่มิตรรับแสดงและหลายคนเชื่อว่ามิตรเสียชีวิตเพราะรับแสดงหนังเรื่องนี้นี่เองไม่ว่าความจริงและความเชื่อจะเป็นเช่นใด มิตรชัยบัญชาคือตำนานประวัติศาสตร์หนังไทยตลอดกาล